ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวสิงคานสุขุสุขคนครับผมขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดปุ๋ย พืชสดครับพี่น้องหรือปุ๋ยอินทรีย์เฮาเนาะ เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานกับผมว่าวิธีการเฮ็ดเป็นเฮ็ดแบบใดครับพี่น้องเป็นปุ๋ยพืชสดครับเฮาก็มาเบิ่งในกันวิธีการหมักหรือการเฮ็ดเนาะเดี๋ยวให้พิธีกรเว้าให้ฟังครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันครับบ่าวสิงคานครับผม
นะครับหรือเขาเรียกว่าง่ายๆจุลินทรีย์นั่นแหละเนาะคนในซองเนี่ยนะครับซึ่งของราชการเนี่ยเขาจะผลิตจุลินทรีย์แล้วเขาจะเก็บไว้ในซอง ซึ่งในซองเนี่ยเขาเรียกว่าไข่มันหรือสปอร์มัน นะครับเนาะวันตัวนี้คือไข่มันหลังจากเขาสีซองออกมาปั๊บ มันไม่พออากาศพออาหารมันก็จะออกแม่แพร่ลูกหลายขึ้นนะครับเนาะ วันอาหารหลักของมันที่มันกินก็คือที่ง่ายสุดคือของหวาน วันของหวานที่เขานิยมใส่กันคือกากน้ำตาล นะครับเนาะเพราะพวกเนี้ยมันจะมักของไอหวานนะครับเนาะ แล้วบัดที่นี่ วัสดุที่เขาหาได้ในบ้านเขาเนี่ยทั้งเบิดนะครับเนาะ เน้นหลักๆเน้นพวกผักสีเขียว เน้นเนี่ยของผมเองง่ายๆเนี่ยผมจะไปเกี่ยวหญ้าขน หลักการมันเขาไปเกี่ยวช่วงเช้า พอขันกลางเว้นนี่ปั๊บ คือช่วงเช้าเนี่ยเนาะ พวกเนี่ยมันจะสังเคราะห์แสงคันมันถือแดดปั๊บพวกสารอาหารมันก็จะกระจายไปอยู่ทั่วที่ทั่วแดนแต่ขันช่วงเช้าเนี่ยมันจะอยู่ช่วงยอดอ่อนมันก็จะไปเก็บเอายอดอ่อนมัน นะครับมันก็คือพวกหญ้าขนพวกผักบุ้งพวกผักสีเขียว ต่างๆที่มันงามๆเนี่ยเขาเก็บมาเลยครับเนาะพวกเนี้ยเขาเอิ้นสารอาหารมันจะอยู่ในต้นที่มันอวบน้ำในยอด เสร็จแล้วจุลินทรีย์พวกเนี้ยมันจะไปดึงย่อยเอาพวกนี้ออกมานะครับเนาะ เพราะหลักการมันก็คือพวกพืชผักสีเขียวทุกอย่างหมักได้เบิดครับบักเขือจังซี่บักแตงกวาอย่างประมาณเนี่ยเนาะไอ้ที่มันงามๆเขาเน้นหาได้ในบ้านเขาบ่ต้องไปซื้อ นะครับเนาะ แม่นแล้วอันที่สองนะเอ้ยเนี่ยอย่างเช่นนอกล้วยนออ้อยนอไม้พวกเนี้ยสังเกตว่าพวกนออ่อนๆมันเนี่ยแสดงว่ามันมีสารอาหารหลายพอเขาเอาพวกเนี้ยมาหมัก เนาะอันที่สองพวกผลไม้สุกครับ เนาะบักฮุ่งกล้วยบักอื้อแต่ส่วนมากเขาจะเน้นผลไม้สีเหลือง เป็นหลักเนาะเพราะฉะนั้นเขาบ่ได้จำเป็นว่าเฮ้ยต้องไปเอาของดีมาหมักอย่างที่ผมบอกอ่ะ ของที่เอามาเขาใส่แล้วเฮ้ยเศษเปลือกเศษหยังมันเนี่ยก็มาหมักได้เนาะบักอื้อเนี่ยเขาเอาเนื้อมันไปกินแล้วเศษเปลือกมันเศษหยังมันก็เอามาหมักได้ นะครับเนาะ แต่ผมเน้นของที่ผมเฮ็ดใส่เองเนี่ย ผมจะบ่เน้นซื้อจากตลาดเพราะของตลาดเนี่ยมันมีแต่สารเคมี เพราะผมจะเอาจากของสมาชิกที่เขามีอยู่ นะครับเอามาหมักเนาะ หรือ การเขาอยากหมักแล้ว ให้เขาเอ่ยว่ามันได้แร่ธาตุสูงๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นน้ำหมักพวกจากพวกหอยเชอรี่พวกเศษปลา เนาะหนาหอยเชอรี่หลายๆนะครับเก็บมาหมักเลยครับเนาะเศษปลา ครับ ทุบก็ได้บ่ทุบก็ได้ แต่ส่วนมากของผมเนี่ยหมักส่วนหลายเนาะ ว่ากันเป็น4-5 ตันน้ำหมักหมักเป็น100 200ถังเนี่ยผมกันบ่มีเวลาทุบก็ใส่เป็นๆเลยหมักอยู่ในนี่ นะครับ พวกหัวพวกเนื้อมันก็จะย่อยสลาย มันก็จะเหลือแค่เปลือกมัน เปลือกมันเท่ากับบ่เป็นหยังครับก็เอาไปเทใส่หน้าแล้วก็ไถกบมันก็เป็นแคลเซียมคือกัน นะครับเนาะ
จะบ่เหยียบ
หรือถ้าเกิดพอมันกรอบครับ
บ่
มันกรอบ
ไปเทใส่น้ำ
มันกรอบครับเนาะ นะครับ หรือพวกรกหมู นะครับ ที่เขาต้องทิมนะพวกที่มันเป็นโปรตีนนะเขาหมักได้เบิด นะครับเนาะนี่คือหลักการมัน นะครับเพราะส่วนว่าแต่ละสูตรแต่ละวิธีการเนี่ยสิหมักโดนบ่โดนเอาไปใส่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการย่อยสลาย คือขันพวกแข็งๆเนี่ยมันจะย่อยสลายช้ามันใส่เวลาเนี่ยแต่ขันพวกผลไม้เนี่ยประมาณสัก21 มื้อก็ใส่ได้แล้วครับ แต่อย่างพวกหอยพวกปลาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้อง3 เดือนขึ้น คือมันย่อยสลายช้าเนาะจุลินทรีย์ตัวเนี้ยมันจะไปย่อยสลาย ไปกินพวกนั้นแล้วมันก็ไข่ออกมาออกแม่แพร่ลูกลักษณะนั้นเนาะเพราะหลักการหมักก็คือคันบ่เหม็นเน่าเนี่ยแสดงว่าเป็น แต่คันเหม็นเมาเหม็นบูดบ่เป็น นั่นคือบางทีจุลินทรีย์มันตาย สองอาหารบ่พอ สามอาหารนั่นอ่ะมันอาจจะมีสารเคมีสารพิษ จุลินทรีย์มันก็เลยตาย แม่นครับ
ถังหนึ่งนี่ต้องใส่พอดอจักซอง
กะปกติถังหนึงเนี่ยก็ใส่พอดอซองเดียวก็เหลือเฟือครับ แล้วถังหนึงเนี่ยพอจะหมักแล้วเนี่ย คือตัวเนี้ยมันจะเป็นหัวเชื้อบัดเวลาเขาสิไปใส่เนี่ยเขาไปผสมกับน้ำอีกขยายอีกใส่เบิดบ้านเบิดตำบลกับบ่เบิด
อ่า
นะครับเนาะเพราะหลักการมันผมหนึ่งหมัก
ไปเก่งกว่าเขา
ผมสมัครเอาไปสาดลงหน้า เอาไปฉีดตอนเข่างามตอนพืชงามก็ได้ แต่ส่วนมากง่ายสุดคือผมก็จะหมักแล้ว ผมจะเอาไปผสมกับปุ๋ยหมักแต่เอาปุ๋ยหมักไปใส่หน้า
บ่ไอ้กรณีที่ว่าเฮาไปฉีดตอนไอ้ตอนต้นข้าวมันขึ้นอย่างนี้
มันจะไปเดียว
กำลังขึ้นบ่
น่ะนะ
แมน
มันจะลวกมันจะอิหยังบ่
คือตัวเนี้ย คันหมัก
ไม่ถ้าเราสาดเลยน่ะนะความหมายน่ะ
พวก ผักพวกผลไม้เนี่ย มันจะบ่ค่อยเข้มข้น
แต่มันแห้งเด้อ
จะบ่ลวก
เอ่อ
แต่คันพวกปลาพวกหอยเชอรี่นี่ เอาไปฉีดเนี่ยครับคันบ่ผสมน้ำเจือจางเนี่ยซ้ำยาฆ่าหญ้าเลย
แต่ต้นกล้วยก็ยังบ้านอยู่กล้วยอยู่ว่าข่อยลองมันแล้ว
นะครับเพราะ แปลงไดหญ้าหลายๆจะเอาน้ำหมักตัวนี้เข้มข้นเนี่ยไปสาดไปฉีดใส่
ข่อยจะงามหลายข่อยสาดต้นกล้วยเรียบร้อย
ใหม่เบิดครับ แต่เพียงแต่ว่า พวกเนี้ยมันบ่เลือก มันจะตายเบิดเลยทั้งเขาทั้งพืชทั้งผักเขา
นี่ล่ะคืออยากรู้ข้อเสียของมันนำเวลาเฮาไปเฮ็ด
เนาะ ครับวัน วิธีการมันเขาก็คือเอาไปเจือจางผสมน้ำอีกนะครับ เอาไปสมมุติว่าเอาไป1 ลิตรไปผสมน้ำประมาณ500 ลิตรถึง1,000 ลิตร มันก็เจือจางแทนแต่เพียงแต่ว่า
มาใส่ไม่รู้มาใส่
มันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เขามาหมักนี่มันเข้มข้นบ่เข้มข้น
อ่า
นะครับเพราะเวลาเขาไปใส่คือเขาสังเกตเอา กันต้นไม้น้อยๆเขาก็ใส่น้อยเนี่ยกันต้นไม้ใหญ่ขึ้นเขาก็ใส่หลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นหลักการมัน แต่เทคนิควิธีการหมักผมหมักผักสีเขียวเนี่ยผมจะหมักไว้ถังหนึ่ง ผลไม้ผมจะหมักไว้ถังหนึ่งน้ำพวกปลาพวกยังหมักถังหนึ่ง
เอาหักแยก
ก็จะบนเน้นร่วมกัน แต่เวลาใส่ น้ำหมักพวกผักสีเขียวเนี่ยเขาเอิ้นว่า บัดเวลาเขาไปใส่เนี่ยมันจะเน้นงามงามใบ
เออ
เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยผมจะใส่น้ำหมัก
แม่นบอกเขาฟังก่อนทันนะ
จากพวกผักสีเขียว แต่กันช่วงสองช่วงกำลังออกดอกช่วงกระยากให้มันเป็นหน่วย ผมใส่น้ำหมักตัวนี้ แมนแต่น้ำหมักพวกปลาพวกหอยเชอรี่เนี่ยเขาเอามาผสม เขาเอิ้นว่า ตัวนี้เขาเอิ้นน้ำแม่ ตัวนี้น้ำพ่อ นะครับบัดเวลาเขาผสมเนี่ยช่วงแรกเนี่ยเขาอยากให้มันเขียวให้มันงามใบจะเริ่มเติบโตดีเขาเอาน้ำแม่หลายเอาน้ำพ่อหน่อย มันต้องเอามาผสมกัน
แต่ต้องผสมกัน
แมนคันช่วงกลางๆ ช่วงเขากำลังจะเร่งการเจริญเติบโตช่วงกลางลำต้นเนี่ยเขาเอาน้ำแม่กับน้ำพ่อทอกันมาผสมกัน แต่เกิดช่วงมันออกดอกช่วงอยากให้มันเป็นฟักเป็นหน่วยเขาเอาตัวนี้หลาย เอาตัวนี้หน่อย กลับกันลักษณะนี้เนาะส่วนสูตรวิธีการคือเขาต้องสังเกตว่าเขาเฮ็ดแบบไหน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบเนาะ
แล้วพอใส่รวมกับตัวนี้ทั้งตัวนี้
ผมเวลาหลักการผมหมักแยกครับผักสีเขียวถังหนึ่ง
อืม
น้ำหมักผลไม้ถังหนึ่งแล้วก็พวกปลาพวกหอยเชอรี่
พวก แล้วพวกปลานี่เขาต้องฉีดตอนใด ถ้าสมมุติว่าเราหมักปลากับหอยนี่นะ
ตัวนั้นมันเขาว่าง่ายเนาะพวกนั้นจะได้ยูเรียหลายแห้ง
เออ ยูเรียอะไรแห้ง
ฉีดนี่เขียวไว้แห้งแต่คันใส่หลายเกินใบลวกตาย
ฉีดตอนใบเขียวใช่ไหม
เขาแล้วเขาต้องการอยากให้มัน เร่งตอนไหน ลักษณะนั้น แม่นครับ
เรียกต้น
เนี่ยอย่างเช่นอยู่ที่กลุ่มผมหมักจังซี่แล้วเสร็จปั๊บ ผมอยากให้มันไว เนี่ยผมเอาไปต้มที่200องศา เอาน้ำหมักเนี่ยไปต้ม
อ่า
เขาเอาไปสกัด
สกัดมาแล้ว
แมน ตัวเนี้ยเอาไปฉีดปั๊บเขียวเลยคือปุ๋ยเคมีเลย แมนแต่สิ่งเนี้ยผมใส่ได้งบวิจัยเอามาวิจัยเนี่ย เนาะ
ดีอยู่แต่ใส่
แต่คันแบบนี้เขาเอิ้นว่าเอาไปใส่เนี่ยมันจะยังบ่เห็นผล
300 กว่าเองเนาะ
มันต้องใส่เวลาพอจุลินทรีย์มันต้องไปย่อยสลาย แม่นบ่ครับแต่ตัวเนี้ยหมายความว่าผมเอาไปสกัดมันเรียบร้อยแล้วเอาไปฉีดปั๊บเขียวคือปุ๋ยเคมีเลย
ลุยเลยใช่ไหม
เนาะหลักการมัน เนาะ
แม่
นะครับ เนาะ